สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะการขึ้นนะคะก็ค่อนข้างด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะคะโดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,613 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะแกว่งตัวในกรอบ 1,611 ถึง 1,615 ค่ะราคาทองคำนะคะทรงๆตัวนะคะในระดับเหนือบริเวณ 1,600 นะคะโดยการปรับตัวขึ้นนี้นะคะสวนทางกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะที่ต่างปรับตัวลดลงเนื่องจาก นักลงทุนนะคะวิตกกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับไซปรัสนะคะหลังจากที่ธนาคารกลางยุโรปยื่นคำขาดว่าจะตัดความช่วยเหลือจากไซปรัสในวันจันทร์หน้านะคะหากไซปรัสไม่สามารถระดมเงินทุนได้มากเพียงพอในการหลีกเลี่ยงภาวะล้มละลายทางการเงินนะคะอีกทั้งการที่ S&P ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของไซปรัสลงสู่สถานะขยะนะคะก็เป็นอีกแรงหนุนให้ราคาทองคำปรับขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ทีนี้นะคะค่าเงินบาทนะคะก็กลับมาอ่อนค่าขึ้นนะคะซึ่งเป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะคะให้ปรับตัวสูงขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามค่ะแรงขายจาก SPDR ที่เริ่มกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมไปถึงสัญญาณ overbought ทางเทคนิคอาจจะทำให้ราคาทองคำนะคะขึ้นได้ในกรอบที่จำกัดเท่านั้นค่ะโดยถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าราคาทองคำสัญญาณดูดีนะคะเนื่องจากจุดต่ำสุดยกตัวสูงขึ้นนะคะ และแนวโน้มนะคะหลังจากที่ชนแนวรับบริเวณ downtrend line ตรงนี้อาจจะสามารถขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านตรง downtrend line ตรงนี้ได้ก่อนที่จะ เลือกทางระหว่างปรับตัวขึ้นต่อทะลุแนวต้าน downtrend line นี้หรือปรับตัวลดลงนะคะดังนั้นบริเวณที่ปรับตัวขึ้นเริ่มมีความเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องจากมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางรวมไปถึง indicator ตัวอื่นนะคะเริ่มส่งสัญญาณ overbought แล้วดังนั้นการปรับขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังนะคะรอดูจังหวะให้ดีนะคะบริเวณที่อันตรายคือ 1,620 ถึง 1,640 นะคะตรงจุดนี้เองจะเป็นจุดวัดใจว่าตกลงแล้วราคาทองคำจะสามารถขึ้น หรือปรับตัวลดลงมาแรงๆนะคะต้องรอดูอีกทีนึงนะคะว่าบริเวณนี้จะสามารถต้านทะลุผ่านไปได้หรือไม่ถ้าทะลุ 1,640 นะคะแรง ปัจจัยบวกนะคะมีมากขึ้นอาจจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้แต่ถ้ายังไม่ผ่านนะคะอาจจะมีการร่วงลงมาแรงๆก็ได้รอดูแนวรับแนวต้านดังนี้นะคะแนวต้าน 1,620 1,630 แนวรับ 1,609 1,600 นะคะถ้าหลุดบริเวณ 1,600 ก็ 1,590 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ